คืออย่างวันก่อนกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยนะ พออุ้งอิงหลุดนะ ก็ชุมนุมเลยพี่สมศักดิ์นี่แหละ กับคณะเนี่ย บอกไม่เอาชัยเกษม
อืม
สุดท้ายก็ไม่ได้ชัยเกษมก็ได้อนุทิน แต่บางคนบอกว่า อนุทินก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละอะไรประมาณนี้นะ จริงๆแล้วนี่ อยากให้พี่สมศักดิ์พูดก่อนว่าทำไมเราตั้งธงว่าเราไม่เอาชัยเกษมนิติสิริ
ก็เป็นหลักการเพราะว่าทั้งหมดนั้นอยู่ภายใต้ระบบทักษิณ
อ๋อ
ใช่ไหมก็ไปรู้อย่าง1 2 3ที่เราไล่มาตั้งแต่ปี49เนี่ยนี่คนสุดท้องสุดท้ายแล้วจบ แล้วตอนนี้แล้วก็แสดงว่าก่อนหน้านั้นที่เขาหยิบคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถลูกก็ไม่รู้เรื่องอะไรมาเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ไว้ใจใคร
โอ้ อ๋อ
ไอ้พวกเราทั้งหลายที่ว่าเคยเข้าป่าเข้าดงอะไรกันมาเนี่ยก็แสดงว่าเขาไม่อยู่ในสายตาไม่ไว้ใจจะใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้น
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อหมดนี้แล้วก็ถือว่าจบเพราะฉะนั้น ในเมื่อเขายังคนคุมได้อยู่เขาไม่มีทางออกอย่างชัยเกษมมันไหมแกก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แกพูดขึ้นบันไดยังเซเลย
อืม อืม
และยังบอกว่าสุขภาพดี
อืม
แล้วพูดแล้วก็จำหน้าจำหลังไม่ได้คือไม่อยู่ในสภาพแต่มันไม่มีที่ไปไงมันจนมุมอ่ะ
อ่า อ๋อ อืม
เขาเรียกจนมุมก็เลยต้องหิ้วมาพอหิ้วมาเราถือว่าก็อยู่ภายใต้การควบคุม ของสทร
อืม
เพราะนั้นเรากำลังไล่ชุดนี้เพื่อจะให้มันจบสิ้น
อืม
ในพศนี้แหละ2 ทศวรรษเนี่ย
อืม
ระบบทักษิณต้องจบอันนี้เราก็ตั้งเป้าไว้อย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อก็ถือว่าโอเคแหละนี่เป็น ฉากที่มันควรจะพอกันที
ใช่การเมืองจะได้เคลื่อนย้ายไปแม้ว่าระบบ
อืม
การเมืองยังสเปะสปะแต่ว่า ก็ สู้กันต่อไปอย่างที่เขาบอกว่าเตะหมูเข้าปากหมาก็ต้องไปเตะหมาอีกก็ต้องเตะจนกระทั่ง
อืม อืม
เข้าปากตัวเองแหละ
ต้องเตะทั้งหมูทั้งหมาว่างั้นเลย
ใช่ใช่เพราะเป็นนักเตะนี่
อืม
ก็ต้องมันมีหน้าที่ต้องทำอย่างนี้
เอาว่าคือปิดฉากนายกจาก ระบอบทักษิณ ตั้งแต่คุณทักษิณตัวใครกันคุณสมัคร
อ่า
คุณสมชายคุณยิ่งลักษณ์
สมชาย อ่า
คุณเศรษฐา
คุณเศรษฐาอุ๊งอิ๊งโอ้หกนายกนะ
อ่า 6 คน20 ปี
ถ้าชัยเกษมมาเป็นคนที่7นะ
อ่า
20 กว่าปีนะ
อ่า
20 ปีพอดี
20 ปี
โอ้โห
20 ปีแห่งความหลัง
อืม
ก็อย่างน้อยได้อนุทินก็น่าจะในความหมายคือดีกว่า
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงให้มันพ้นจากระบบ
มีการเปลี่ยนแปลง
ชั่วร้ายอยู่ที่มันมานานมันไม่ได้ผ่านไป แล้วก็เชื่อว่า
อืม
มันจะต้องดีขึ้นอาจจะมากหรือน้อย แล้วเราก็รู้แหละว่ามันมีปัญหาอะไรกันอยู่แต่ว่ายังทำให้วัตถุมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก่อน
อาจารย์วันวิชิตถึงแม้จะมาในช่วงสั้นๆนะ4 เดือนยุบสภา
ครับ
แต่ในชีวิตจริงก็จะอยู่ประมาณสัก8 เดือนหนึ่งนะ
ครับ
กว่าจะมีรัฐบาลใหม่นะ
ครับ
ผมว่าเป็น10 เดือนแหละรวมความแล้วเนี่ยนะ
ครับ
อาจารย์ผมคิดว่ามันพอจะ ให้ความหวังกับบ้านเมืองได้บ้างไหมคุณอนุทินมารอบนี้สั้นๆภารกิจคือมายุบสภาว่างั้นเถอะ
ผมมองว่าหนึ่งถ้าเขาคิดจะไปต่อรอบ4 เดือนแรกเนี่ยเขาต้องทำให้ดี นะครับแล้วก็ภาพที่แน่นอนว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเชื่อมั่นว่าคุณอนุทินเนี่ย ในเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับการรับใช้ถวายงานแก่สถาบันไม่มีใครสงสัย
ครับ
คุณอนุทินและอุดมการณ์พรรคภูมิใจไทยนะค่อนข้างจะชัดเจนตรงนั้น และนั้นในหนึ่งได้ใจในส่วนฝ่ายอนุรักษ์นิยมและสองเขาต้องทำตัวให้ตัวเองเป็นทางเลือก ในสถานะที่พรรคในขั้วอนุรักษ์นิยมเนี่ย หาคนรุ่นใหม่ที่โตไม่ทันหรือฝากผีฝากไข้ได้
ครับ
ภูมิใจไทยก็จะเป็นที่รองรับหรือเป็นความคาดหวังที่จะต้องสัปยุทธ์ในสนามการเลือกตั้งกับขั้วเสรีนิยมอย่างพรรคประชาชนต่อไป อันนี้เป็นโอกาสและนี่คือโอกาสที่ชัดเจนที่สองก็คือการกวาดระบอบทักษิณออกจากระบบการเมือง ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้วนะผมก็ไม่มีโอกาสอีกแล้วเพราะจริงๆเนี่ย มันจบแล้วมันจบแล้วครับนายเนี่ยตั้งแต่ปี51แต่ว่าคุณทักษิณและเด็กแก๊งเนี่ยไม่เชื่อยังดึงดันกันมาอีก 17-18 ปีมาเนี่ยก็เชื่อว่าจะไปต่อได้แล้วมันก็เป็นเดจาวู พี่สำราญ คุณเนวินพูดเมื่อตอนนั้น51ปี68กลายเป็นว่าเครือข่ายในพรรคภูมิใจไทยอย่างคุณอนุทิน ขึ้นมาซึ่งนั่นแหละทั้งสองคนก็นับถือคุณทักษิณว่าเรียกคุณทักษิณว่านายเสมอ
ครับ
นี่ก็ได้จบแล้วครับนายพอแล้วนะครับมันต้องเป็นลักษณะแบบนั้น คือผมคิดว่า ยิ่งนานวันยิ่งสู้ยิ่งเจ็บปวด คนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวออกมาเปลืองตัวออกมาเสียสละเพื่อความต้องการความปรารถนาของคุณทักษิณเองเนี่ยมันเจ็บปวดมากนะคุณพี่สำราญ แล้วมันจะกลายอยู่ในบทเรียนประวัติศาสตร์ทุกคนเวลา เด็กมาเรียนรัฐศาสตร์หรือคนสนใจการเมืองเขาจะถามว่าเอ้ยนายกคนนี้พ้นจากตำแหน่งเพราะอะไร นะอ่ะนายกสมัครคนอาจจะขำๆอาจจะไม่ดูเทลเพราะทำกับข้าวอันนี้แบบคิดแบบชาวบ้านนู่นนั่นนี่แต่พอนายกแพทองธารพ้นจากตำแหน่งเพราะอะไรเนี่ย
ฝ่าฝืนจริยธรรม
ไอ้จ่าฝืนอะไรเราบอกคลิปแล้วคลิปอะไรเรื่องเกี่ยวคุยกับ นะฮุนเซนเนี่ย มันเข้าข่ายในความรู้สึกคนบางคนถ้าแบบแรงๆที่ไม่ชอบอันนี้ขายชาตินู่นนั่นนี่มันกลายเป็น จุดมืดมน ครั้งหนึ่งในชีวิตนะถ้าคนที่แบบรักหรือคนที่อยู่ในสมาชิกในครอบครัวเนี่ย คืออันนี้มันต้องยอมรับว่าทำให้ทุกอย่างมันเลยเถิดการที่ไม่รู้จักพอ
ครับ
นะครับแล้วทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เป็นการถอดบทเรียนแล้วขณะนี้การเมืองได้เห็นรู้ชัดชาติเห็นแจ้งอะไรทุกอย่างว่าคุณทักษิณเนี่ยพลาดไปเพราะการที่ไม่อยู่เมืองไทยมา17 ปีเนี่ยคิดว่าตัวเองยังเหนือยังอยากครอบคลุมอะไร control เกมการเมืองจากนอกประเทศได้แต่ลืมไปแล้วว่าเครือข่ายต่างๆที่เขาไม่ได้ออกนอกประเทศเหมือนคุณทักษิณ17 ปีเขาได้ก่อร่างสร้างตัวสร้างเครือข่ายในสิ่งที่คุณทักษิณเข้าไม่ถึงพี่สำราญก็รู้คุณสมศักดิ์ก็รู้ว่าภูมิใจไทยเนี่ย พัฒนาการการสร้างเครือข่าย network ของตัวเอง กลไกต่างๆแล้วการที่เขามาก่อร่างสร้างตัวตั้งแต่การเป็นอยู่ส่วนหนึ่งของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ปี 62 จนถึงปี 68 6 ปีการเป็นรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง นะเขาซึมซับเข้าไปในกลไกของรัฐแล้วก็วิธีคิดอะไรของเขาเนี่ย
อืม ครับ
รู้ว่าบริบทการเมืองเนี่ยเห็นได้แจ่มชัดกว่าคุณทักษิณ ดังนั้น คลื่นลูกหลังที่มองตัวเองอาจจะมองสบประมาทว่าเนวินกับอนุทินเนี่ยก็คือลูกน้อง ไม่มีทางขึ้นมาแซงได้แต่วันนี้เขามาทดแทนแล้ว
มันเปลี่ยนไปแล้ว
มันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ